คลิปนี้จะทำขอบโค้งนะคะ ขอบโค้งเนี่ยจะมี ผ้าเคมีเคมีแข็งนะคะหนึ่งชิ้น ความยาวเท่ากับเอวแล้วก็บวกส่วนที่ยื่นนะคะ อันนี้พี่หงจะยื่นนิ้วครึ่งค่ะ จะยื่นก็คือขนาดนี้ ยื่นเผื่อว่าเวลาแก้ค่ะนะคะ เราจะยื่นขนาดนี้นะคะ ตัดเอวแล้วก็ยื่นไปอีกนิ้วครึ่งนะคะ ทีนี้ ก็จะมีชิ้นตัวผ้า แล้วก็ชิ้นตัวซับในนะคะ ตัดยาวไปเลยค่ะ ถ้าไม่พอก็นำมาต่อ อันนี้พี่หงไม่พอ ก็นำมาต่อกันนะคะ เราจะนำผ้าเคมีเนี่ยค่ะ ติดลงไปก่อน นะคะ ส่วนนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่อยู่ข้างขวา ใช่ไหมคะ เพราะว่าอยู่กับตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้างขวา นำประกอบลงไปเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ โดยที่เราจะมีชิ้นผ้ากาวอีกชิ้นหนึ่ง ตัดไม่ต้องใหญ่เท่านี้นะคะ อันนี้พอดีว่าพี่หงมีเศษอยู่ แล้วก็เป็น ชิ้นยาวได้พอดี นำผ้ากาวอีกชิ้นหนึ่งนะคะ มาวางประกบลงไป ปิดลงไปอย่างเงี้ย ผ้าเคมีเขาก็จะได้ไม่เขยื้อนนะคะ รีดลงไปเลยค่ะ ใช้เตาไอน้ำ อัดลงไปได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตัดหัวผ้านะคะ ใช้ผ้ากาวเนี่ยกดลงไป เคมีเขาก็จะไม่เขยื้อนก็จะอยู่กับที่นะคะ แต่จะต้องใช้เตาไอน้ำนะคะ ร้อนเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการให้กาวละลายนะคะ เราตัดหัวผ้าเนี่ยให้เหลือแค่ครึ่งนิ้วพอนะคะ ทั้งข้างบนและข้างล่างนะคะ ดูแนวขอบผ้าแข็งเป็นหลักค่ะ กะด้วยสายตานะคะ แล้วก็ตัดไป ครึ่งนิ้วพอนะคะ เพราะเดี๋ยวเวลาเราเข้าเนี่ยเราจะเข้าอม คือเราจะกด ทีเดียวเลยเป็นเส้นเดียวเลยกดจากด้านนอกนะคะ ดังนั้นเราจะต้องหลบตะเข็บตัวนี้ซะก่อน ล้มไม่ใช่หลบ ล้มนะคะ ล้มตะเข็บตรงนี้ซะก่อน ใช้แป้งเปียกหรือจะใช้กาวเยื่อไผ่ขนาดหนึ่งเซนติดเป็นระยะระยะก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกนะคะ เลือกเอาที่เราสะดวกนะคะ ถ้ามีแป้งเปียกก็ใช้แป้งเปียก ถ้าไม่มีแป้งเปียกแต่มีกาวหนึ่งเซน กาวสองหน้าหนึ่งเซนก็ใช้กาวสองหน้าหนึ่งเซนนะคะ อันนี้พี่หงจะลองใช้กาวสองหน้าหนึ่งเซนให้ดู ปกติพี่หงจะใช้แป้งเปียกอะค่ะ เพราะว่าพี่หงก็มีทั้งสองอย่าง คือเราต้องการยึดเท่านั้นเอง แล้วก็เขามีความโค้ง ใช่ไหมคะ พอเขาโค้งเนี่ย เราไปแปะยาวเนี่ยไม่ได้ แปะลงไปแบบเนี้ย วางแล้วก็แปะไปแบบนี้ค่ะ เขาก็จะติดนะคะ เปิดเตาร้อนเลยนะคะ นะคะ เราจับขอบกับซับในมาประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วเราไม่ต้องเนานะคะ กัดเข็มหมุดเป็นระยะระยะแบบนี้พอนะคะ แล้วทีนี้เราจะมาเย็บกันนะคะเข้าขอบอันเนี้ยจะไม่มีการเนาเลยนะคะ ตอนที่ใส่กับกระโปรงก็ไม่เนานะคะ ถ้าเพื่อนๆเพิ่งมาหัดทำเนี่ย พี่หงอยากให้ลองหัดดู เพราะว่าถ้าเนาแล้วจะทำให้เราต้องเนาตลอดอะค่ะ เพราะว่าเราจะเกิดความไม่มั่นใจ ทีนี้พี่หงอยากให้ฝึกความมั่นใจในตัวเอง ก็จะต้องทำโดยที่ไม่เนานะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเย็บให้ห่างออกมาหน่อยหนึ่งเรากัดเข็มหมุดเป็นระยะระยะแบบนี้แล้วเนี่ย ผ้าเขาไม่หนีค่ะ เดี๋ยวเราเย็บเสร็จแล้วเราค่อยตัดหัวผ้าออกตัดหัวผ้าให้เล็กขนาดหนึ่งเซนนะคะ กะด้วยสายตาเนี่ยค่ะ หนึ่งเซนหยิบระยะหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วนะคะ กะด้วยสายตานะคะแล้วก็กดกันแลบนะคะ เดินครั้งนี้จะไม่โดนผ้าแข็งเลยนะคะ ทั้งครั้งแรกและครั้งนี้ก็ไม่โดนนะคะ เราเดินกดกันแนบแล้วอย่างนี้นะคะ เราก็จับพับลงมาอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ตัดหัวผ้าตรงนี้ให้เท่ากัน ตัวผ้าซับในเนี่ยจะไม่ปิ้นนะคะ จะอยู่ด้านใน อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวขอบผ้าแข็งทั้งข้างบนและข้างล่างนะคะ ทีนี้เราจับพลิกออกมาอย่างนี้ค่ะ เดินตัดหัวค่ะ หัวข้างนี้จะคือฝั่งตะขอตัวผู้ นะคะ เวลาเรารูดซิปมาแล้ว อันนี้จะเป็นตัวเกี่ยวนะคะ อันนี้คือตะขอตัวผู้ จับอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เดินตัดค่ะ เดินตัดก็เดินชิดผ้าแข็งเหมือนกัน เราจะมองเห็นนะคะ บนจักรเนี่ยเราจะเห็น ไม่ต้องโดน ไม่ต้องโดนผ้าแข็งนะคะ ให้แค่เกือบชิดอะค่ะ แล้วก็ไม่ต้องสุดนะคะ จะได้ไม่หนา ตัดได้ออก หัวผ้าตรงนี้พี่หงจะไว้ใหญ่หน่อยนึง ประมาณนิ้วหนึ่งเนี่ย เพื่อที่ว่า เดี๋ยวเราจะเกาะ เวลาเราติดตะขอค่ะ เราจะได้มีพื้นที่เกาะ แล้วก็หลบออกมาอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็ ไปรีดค่ะ ดันออกมาให้หมดอย่างนี้นะคะ เราก็จับอย่างนี้ จับขึ้นรูปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ รีดค่ะ แล้วก็รีดตรงนี้ด้วยนะคะ เราเดินตัดขอบแล้วทีนี้เราก็นำมารีดนะคะ ใช้นิ้วชี้เนี่ยค่ะ นิ้วชี้ฝั่งนี้นะคะ ไล่ผ้าเข้าไปข้างใน ใช้เหล็กทับเนี่ยจะทำให้ตะเข็บ แบนแล้วก็เรียบสนิทนะคะ ทีนี้เราก็รีดล้มตะเข็บนะคะ รีดพับขึ้นมาค่ะ ไม่ต้องชิดนะคะ ให้ห่างนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเดิน จะได้ไม่ตก เวลาเราเดินกดนะคะ ซับในจะได้ไม่หลุดไม่ คือจะได้ถึงซับในนะคะ เราจะเดินกดขอบข้างบนตรงนี้ก่อนนะคะ เดินจากแนวนี้เลยค่ะ เดินจากจุดนี้นะคะ มาเรื่อยๆนะคะ เดินเพื่อที่ว่าจะยึดเขาเนี่ยค่ะ ยึดข้างในนะคะ พอเดินมาถึงจุดนี้นะ เราก็เลี้ยวค่ะ ทีนี้เราก็เตรียมใส่ผ้าเข้าไปนะคะ ตัวกระโปรงนะคะ ช็อกเอาไว้ว่าระดับไหน เดี๋ยวเวลาซิปสองข้างรูดมาขอบจะได้พอดีนะคะ อันนี้พี่หงช็อกเอาไว้แล้วอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เดินช้าๆนะอย่ารีบ เพราะว่าตรงนี้จะค่อนข้างหนาหน่อย พอสุดแล้วเราก็หันนะคะ หันมาอย่างนี้นะคะ จับขอบไว้นะคะ แล้วก็ดึงกระโปรงนิดนึงเนี่ยค่ะ ให้ได้เนาตำแหน่งที่ได้เนาเนี่ยเข้าไปอยู่ข้างในนะคะ ตัวขอบเนี่ยเขาจะบังนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆกดเล็งแนวนี้นะคะ เขาก็จะไปกดโดนตัวซับในนะคะ อันนี้คือเข้าขอบโดยไม่ต้องเนานะคะ ถ้ามือใหม่เนี่ยหัดทำแบบนี้ ครั้งต่อต่อไปจะได้ไม่ต้องเนานะคะ แต่ถ้าครั้งแรกเนาเนี่ย ก็จะเกิดความไม่มั่นใจแล้ว ก็จะต้องเนาตลอดนะคะ พี่หงอยากให้ฝึกนะคะ ลองหัดทำสร้างความมั่นใจให้ตัวเองค่ะ ไม่ต้องเนานะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จับอย่างนี้ ค่อยๆเย็บไปนะคะ แล้วจะทำให้เราไล่ผ้าได้ด้วยว่าจะดึงหรือว่าจะหย่อนนะคะ ผ้าแต่ละเนื้อเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกัน ถ้าเนื้อยืดๆเนี่ยเราจะต้องหย่อนหย่อน แต่ถ้าเนื้อตึงๆ เนื้อแข็งๆเนี่ยเราจะต้องดึงนะคะ ดังนั้นวิธีเนาช่วยไม่ได้ ต้องใช้อย่างเนี้ย ใช้มือสัมผัส แล้วก็สำคัญคือตัวขอบเนี่ยเราจะต้องติ๊กระยะครึ่งหนึ่งของเอวนะคะ เอวตัวนี้สามสิบสองพี่หงก็จะติ๊กไว้สิบหกนิ้วแล้วก็ติ๊กสามสิบสองนะคะเราจะได้รู้ว่า ระดับที่เราจะดึงผ้าเนี่ยค่ะ สามสิบสองเนี่ยอยู่ตรงไหนสิบหกเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ ทีนี้ขอบล่างเนี่ยระวังนะเขาจะหนีไปอย่างนี้เราต้องพยายามดึงเขากลับมานะคะ แต่ดึงมากก็ไม่ได้นะดึงพอประมาณนะคะทีนี้พอดึงมาแล้วเราก็ไล่ผ้าชิ้นชิ้นกระโปรงเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยนะคะ ใช้นิ้วเกลี่ยเขาเนี่ยค่ะ แล้วก็จับเข้าไปอย่างเดิม เราจะมีแนวเอวอยู่นะคะ ให้แนวเอวอ่ะเข้าไปอยู่ในขอบ เข้าแบบนี้เรียกว่าเข้าอมนะคะ แล้วก็เย็บเป็นเส้นเดียว เวลาแก้ก็แก้ง่ายนะคะเลาะแค่เส้นเดียว อันนี้คือด้านข้างของกระโปรงนะคะก็จะตรงกับช็อคที่เราช็อคเอาไว้ นะคะ กรอบด้านในก็จะได้อย่างนี้